คนงานเทศบาลนครลำปางเร่งตัดต้นไม้นับ10ต้นที่หักโค่นขวางถนนเจริญประเทศตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปางหลังจากที่เกิดพายุพัดถล่มรุนแรงเมื่อวานนี้ค่ะโดยแรงพายุก็ยังสร้างความเสียหายใกล้กับบ้านเรือนของประชาชนมีต้นไม้หักโค่นกีดขวางถนนหลายจุดกระทบการสัญจรในเขตเมืองแล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นั้นต้องปิดร้านชั่วคราว ส่วนที่บ้านหนองตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางซึ่งได้รับความเสียหายจากพายุเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดก็เกิดเหตุชายอายุ71ปีค่ะพลัดตกจากหลังคาเสียชีวิตเนื่องจากว่าหลังคาบ้านเสียหายจากพายุแต่ในชุมชนนั้นประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานผู้เสียชีวิตนั้นจึงปีนขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องเองค่ะแต่ว่าเกิดเสียหลักพลัดตกลงมาจากหลังคานะคะก็หล่นลงมาที่พื้นด้านล่างสูงเกือบ10เมตรก็ทำให้ศีรษะนั้นกระแทกกับพื้นเสียชีวิตทันทีค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะก็เกิดเหตุกลุ่มคนงานถูกฟ้าผ่าขณะที่หลบฝนอยู่ในเพิงพักใต้ต้นไม้ในหมู่บ้านดอยหางในตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายค่ะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที1คนบาดเจ็บ2คน ที่จังหวัดแพร่ก็ได้รับผลกระทบจากพายุ ฤดูร้อนเช่นกันนะคะใน2อำเภอ7ตำบล23หมู่บ้านโดยหน่วยงานต่างๆตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการค่ะ